รีวิวเช่ารถขับที่เกาหลีนะคะก่อนอื่นเราก็นั่งรถไฟจากสถานีกังนัมไปลงสถานีซัมซองนะคะเที่ยวต่างประเทศเราจะใช้รถไฟเป็นหลักเหนื่อยแต่สนุกมากค่ะทุกคน
คะ เวลามา
พอขึ้นสถานีรถไฟมาก็จะเจอโคเอกมอลนะคะแล้วเจอพี่ซูเลยค่ะ
มา
เดินไปเรื่อยๆมีร้านกาแฟที่กินประจำอยู่ตรงนี้ด้วยซัมซอง Station ถึงร้านเช่ารถระยะทางประมาณ
เรื่อย แล้วด้วยค่ะ ระยะ
หนึ่ง กิโลใช้เวลาประมาณห้า
ประมาณ
นาทีถึงค่ะ ถึงแล้ว Lotte Rent Car นะคะ อันนี้เขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย พอเดินมาถึงพาสปอร์ตกับใบขับขี่สากล
ได้ยิน
เพราะว่าเราจองมาก่อนแล้วนะคะแนะนำจองในแอปทริปเรื่องและตรวจสอบใบขับขี่และพาสปอร์ตเสร็จเราก็จะต้องใช้เลขบัตรนะคะ
และ เครดิต
เพื่อเป็นการประกันไว้ว่ากรณีที่ความเร็วแล้วต้องโดนปรับนะคะ
เราขับ เกิน
เขาก็จะหักจากบัตรเครดิตนี้เสร็จแล้วก็มารับรถเลยค่ะ
เลย
ได้เป็นนะคะ
ฮุนได
เป็นสีขาวสี่ประตูที่นั่งกว้างมาก
นะ
รถที่เกาหลีพวงมาลัยจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ปกติแล้วที่ไทยจะอยู่ฝั่งขวาด้านในกว้างมากเอียดขาได้สบายเลยค่ะ รถมี จี พี เอส ด้วยค่ะ เราสามารถ search ปลายทางได้ที่ จี พี เอส ของรถเลยนะคะปลายทางไปที่ยอจูพรีเมียมเอาท์เลทเลยค่ะใช้เวลาจากโซลไปยอจูประมาณ
เราตั้ง ค่ะ
หนึ่ง ชั่วโมงรถแอบขับยากนิดนึงนะทุกคน
รถค่ะ
เพราะพวงมาลัยอยู่ข้างซ้ายคนขับก็เลยไม่ชินค่าใช้จ่ายในการเช่ารถอยู่
ที่หนึ่ง
พันห้าร้อยสิบสี่ บาทค่ะ
และ
ก็จะมีค่าทางด่วน สองร้อยแปดสิบแปด บาททุกคนน้อง
ค่ะ
จี พี เอส พาเราหลงขึ้นเขามาด้วยแหละแล้วทุกคนยอจูพรีเมียมเอาท์เลทได้ข่าวว่ามันใหญ่มาก
ถึงแล้ว
นี่มีทั้งแบรนด์ luxu และแบรนด์ทั่วไปนะคะ
กุชชี่
Prada Miu Miu Givenchy Balenciaga Ford มิชูแทบจะมีครบเลยหลุย
เบอร์เบอรี่ คือ ไม่มีอยู่
Dior Chanel ค่ะ อันนี้ไม่มีนะคะมีแบรนด์ทั่วไปอย่างพวก
แล้วก็มี
Nike Adidas ด้วยนะคะ
mini dress
ของเด็กตัวนี้
น่ารักมาก
เป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทที่ไทยก็ประมาณหมื่นกว่าบาท คาร์ดิแกนตัวนี้ถูกใจใช่เลยชะตาสุดๆค่ะทุกคน
ถูก
ว่าจะเป็นสีดำนี้ก็สวยนะคะทุกคน ตัวนี้อยู่ประมาณล้านสองแสนวอนลดแล้วจะเหลือล้านแปดหมื่นวอน
หนึ่ง หนึ่ง
ได้ tax refund คืนคิดเป็นเงินไทยประมาณ
อีก
สองหมื่นสี่พัน บาท
อย่างเสื้อยืดก็ลดเหลือแค่ตัวละ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ
ในช็อปก็หมื่น up ทุกตัวใครมาเกาหลีหาที่ลงไม่ได้แนะนำที่นี่เลยจูพรีเมียมเอาท์เลทอยู่ที่เมืองยอจูนะคะใครไม่สะดวกเช่ารถก็สามารถนั่งรถบัสมาได้ค่ะ
ยอ ถ้าใคร